ตอนที่สี่สิบหกตัวข้านั้นฟื้นแล้ว ตอนที่ฟื้นขึ้นมาโมรานพบว่าตนยังอยู่ในกลางเทพสัตราเขารู้สึกเหมือนหลับไปนานมากแต่เมื่อลืมตาขึ้นมากลับพบว่าเวลานี้ไม่ได้ผ่านไปนานนักถึงขั้นคล้ายจะชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ไม่รู้เป็นเพราะอาคมถูกทำลายสำเร็จหรือไม่ตอนที่ตื่นขึ้นมาจึงพบว่า ตนเองนอนอยู่บนพื้นทว่าทั่วร่างไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยบาดแผลหน้าสยดสยองโลหิตชุ่มโชกนั้น คล้ายฝันร้ายตื่นหนึ่งไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนตัวเขาโมรานทั้งประหลาดใจทั้งดีใจหันไปมองซือเม่ยอีกครั้งอีกฝ่ายเองก็ไม่รู้หมดสติไปเมื่อใดเช่นกันแต่ก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆ หรือว่าหลังผ่านการทดสอบของโกศลช่างกงแล้วโกศลมิเพียงถอนแดนมายาไปยังฟื้นคืนร่างกายของพวกเขาจากอาการบาดเจ็บที่รับในแดนมายาให้อีกด้วย แม้เมื่อใคร่ครวญดูแล้วโกศลช่างกงไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายคนตรงกันข้ามเรื่องนี้แค่เป็นไปตามจุดประสงค์แรกเริ่มที่จะทดสอบทว่าโมรานกลับรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องจริงถึงขั้นรู้สึกว่าตนได้ชีวิตใหม่หลังผ่านเคราะห์ภัยแล้ว ในทั้งสี่เขาเป็นคนแรกที่ตื่นขึ้นมาจากนั้นเป็นซือเม่ยเห็นขนตาซือเม่ยขยับน้อยๆดวงตาหลี่ปรือโมรานดีใจยิ่งนักเอ่ยซ้ำๆว่าซือเม่ยซือเม่ยเราไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรท่านรีบมองข้าสิในดวงตาซือเม่ยเจอเจือแววสับสนก่อนจะค่อยๆกระจ่างชัดขึ้นเขาพลันเบิกตากว้างอารานเจ้าเจ้าเหรอยังไม่ทันพูดจบก็ถูกโมรานกอดไว้แน่นซือเม่ยตกตะลึงแต่ยังคงตบไหล่เขาอย่างอ่อนโยนเจ้าเป็นอะไรไปขอโทษนะข้าทำให้ท่านได้รับความไม่เป็นธรรมมากเช่นนี้ซือเม่ยงุนงงความจริงก็ไม่นับเป็นอะไรข้าเพียงฝันไปเท่านั้น นั่นก็เจ็บปวดอยู่ดีเช่นกันเจ็บปวดอยู่ดีอะไรกันยามนี้เองเสี่ยเหมินก็ตื่นขึ้นมาบรู้เฝ้าฝันเห็นอะไรตะโกนดังรั่นเจ้าคนถอยบังอาจนักกล้าลบหลู่ข้าพรางผุดลุกขึ้นอย่างดุเดือดซือเม่ยเห็นเขาตื่นจึงเข้าไปใกล้พางร้องเรียกประมุขน้อยอ๋อเหตุใดเป็นเจ้าเจ้ามาได้อย่างไร เสี่ยเหมินคิดว่าตนยังอยู่ในความฝันโมรานอารมณ์ดีสีหน้ามีต่อเสี่ยเหมิงจึงอ่อนโยนอย่างยิ่งเช่นกันยิ้มพลางเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เขาฟัง เสี่ยเหมิงจึงได้สติกลับมา <coughs> ที่แท้เป็นความฝันข้ายังคิดว่าเหอเสี่ยเหมิงกระแอมเบาๆทีหนึ่งเพื่อกลบเกลื่อนความเก้อเขินพอพบว่าชูวันหนิงผู้เก่งกาจที่สุดมาตลอดกำยังหลับอยู่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเขาก็ตื่นตระหนกเป็นการใหญ่เหตุใดอาจารย์ยังไม่ตื่นพวกเขาเดินเข้าไปสังเกตเห็นบาดแผลของชูวันหนิงเนื่องจากชูวันหนิงรับบาดเจ็บก่อนแดนมายาเปิดตามจุดประสงค์เดิมของโกศลช่างกงสิ่งที่หายเป็นปกติได้มีเพียงอาการบาดเจ็บในแดนมายาเท่านั้นด้วยเหตุนี้บาดแผลในไหล่ชูวันหนิงจึงยังชุ่มโชกด้วยโลหิตหน้าพรั่นพรึงยิ่งนักโมรานถอนหายใจ รอดูอีกสักครู่ผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูปชูวันหนิงยังตื่นขึ้นมาในที่สุด ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที นิยายบางเล่มก็บอกว่า สิบห้า นาทีนะ จึงตื่นมาในที่สุดในตาหงลืมขึ้นช้าๆแววตาว่างเปล่าเย็นชาคล้ายตกอยู่ใต้หิมะหนาวหนาขาวโพลนผ่านไปนานเขาจึงกรอกตาสายตาไปจับอยู่ที่โมรานแต่ก็เหมือนกับเสี่ยเหมิงสติยังคงไม่กลับมาเต็มที่ชั่วขณะเขามองโมรานยื่นมือออกไปช้าๆน้ำเสียงแหบแห้งเจ้าเจ้า โมรานกล่าวว่าอาจารย์ได้ยินโมรานเรียกตนมือชูวันหนิงก็ค้างคากลางอากาศใบหน้าขาวซีดเริ่มมีสีเลือดเล็กน้อยดวงตาพรันกระจ่างชัดอืมอาจารย์เสี่ยเหมิงพุ่งเข้ามาเบียดโมรานไปด้านข้างกุมมือชูวันหนิงไว้แน่นท่านเป็นเช่นไรบ้างดีขึ้นหรือไม่อาจารย์หลับไม่ตื่นอยู่ตั้งนานข้ากังวลแทบตายอยู่แล้วชูวันหนิงมองเสี่ยเหมิง ชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นหมอกคร่าเลือนในดวงตาก็ค่อยๆสลายไปมองโมรานอย่างละเอียดอีกครั้งเห็นว่าทั้งที่อีกฝ่ายกำลังมองตนอยู่แต่กลับยังกุมมือซื้อเมยแน่นไม่ยอมปล่อยแม้เพียงชั่วขณะชูวานนิงตื่นขึ้นเต็มที่แล้ว สีหน้ากลับมาสงบเยือกเย็นจากนั้นก็เหมือนปลาในสระน้ำแห้งเหือดตายสนิทในที่สุดซือเมยเอ่ยอย่างห่วงใยว่าอาจารย์ท่านยังสบายดีหรือไม่ไหลไหลเจ็บหรือไม่ชูวานนิงน้ำเสียงเรียบเฉยข้าไม่เป็นไรข้าไม่เจ็บ เสี่ยเหมิงช่วยประคองเขาลุกขึ้นช้าๆโมรานงุนงงไปชั่วขณะชูหวันหนิงได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่เหตุใดขณะลุกขึ้นฝีเท้าจึงดูไม่มั่นคงคล้ายกับเขาได้รับบาดเจ็บโมรานคิดว่าชูหวันหนิงไม่รู้เรื่องเกิดขึ้นในแดนมายาเมื่อครู่ จึงเล่าจึงเล่าคร่าวๆให้ฟังอีกรอบตอนซึเมยฟังอยู่ด้วยก่อนหน้านี้ก็รู้สึกตังหงิดใจยามนี้ได้ฟังอีกครั้งยิ่งรู้สึกแปลกประหลาดออกปากไม่เมื่อรานเจ้าบอกว่าข้าช่วยเจ้าเหรอใช่แล้วซึเมยเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยใช่ว่าเติมเมื่อคู่ข้าหลับฝันอยู่ตลอดเวลามิได้ตื่นขึ้นมาโมรานตะลึงจะนักเอ่ยยิ้มยิ้มท่านอย่าล้อเล่นนะข้าไม่ได้ล้อเล่นข้าฝันฝันถึงพ่อแม่ข้าพวกเขาล้วนยังมีชีวิตอยู่ฝันนั้นสมจริงเหลือเกินข้าเหมือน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 ข้าว่าข้าข้าไม่อาจตัดใจทิ้งพวกเขาได้ข้ายังไม่ทันเอ่ยจบก็ได้ยินเสียงเย็นเยือกชูหวันหญิงนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะแดนมายาโกศลลบความทรงจำของเจ้าขณะช่วยเหลือคนไปสรุปก็คือข้ากับเสี่ยเหมิงล้วนไม่ได้ช่วยเขาในเมื่อเขาบอกว่าเจ้าเป็นคนช่วยก็ย่อมต้องเป็นเจ้าซือไม่งงตึบ มิฉะนั้นจะเป็นอย่างไรได้หรือว่าโกศลยังมีวิธีแลกเปลี่ยนจิตวิญญาณของคนน้ำเสียงชูหวันหนิงเย็นชาเขาไม่ได้อยากตัดชุดวิวาให้ผู้อื่น หมายถึงลำบากเพื่อผู้อื่นโดยตัวเองไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆเดิมเขาเองก็อยากจะบอกความจริงกับโมรานเดิมหวังว่าโมรานจะสังเกตได้เข้าใจว่าคนอยู่ในแดนมายาไม่ใช่สื่อเมื่อแต่เป็นตนที่เปลี่ยนจิตวิญญาณกับสื่อเมื่อทว่าคำสารภาพสุดท้ายโมรานบอกต่อสื่อเมื่อสำหรับชูวันนิงแล้วเรื่องน่ากระอักกระอ่วนอย่างแท้จริงตอนที่ฟื้นขึ้นมาเห็นในตาดำกลับเป็นประกายของโมรานชั่วขณะนั้นชูวันหนิงคิดว่า บางทีในใจโมรานก็น่าจะมีความรู้สึกใส่ใจเขาอยู่บ้างเหมือนกันความคาดหวังอันแสนต่ำต้อยนี้ก็คือความคิดอันอ่อนแอที่เขาใช้ชีวิตผ่านมานานเหลือเกินกว่าจะกล้าเผยออกมาอย่างเงียบๆแต่นั้นก็มีอะไรมากไปกว่าอารมณ์อ่อนไหวเพียงฝ่ายเดียวของเขาโลหิตที่หลั่งรินบาดแผลที่ได้รับโมรานล้วนไม่มีทางรู้ และไม่จำเป็นต้องรู้เขาไม่ได้โง่แม้ไม่พูดออกมาแต่ก็รู้สึกได้นานเลยว่าโมรานให้ความสำคัญกับคนที่อ่อนโยนและสมบูรณ์แบบผู้นั้นเพียงใด จะมองเห็นตนที่ยืนหลบอยู่ในมุมเหมือนหุ่นกระบอกหุ่นจับเคระได้อย่างไรทว่าตอนได้ยินโมรานเอ่ยมาเองว่าข้าชอบท่านมากมาตลอดชูวันหนิงก็ยังรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกรู้สึกว่าตนเองพ่ายแพ้อย่างหมดโรคการโอบกอดในแดนมายาในสายตาโมรานก็คือซือเม่ยเจือจานให้เขาแต่โมรานไม่มีวันรู้ว่าการโอบกอดนั้นความจริงคือตัวเขาเจือจานให้คนน่าสงสารอีกคนหนึ่งชูวันหนิงไม่เคยคิดโมรานจะชอบตน ฉะนั้นความรู้สึกส่วนนี้จึงเขาจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะระงับเอาไว้ไม่ร้องขอไม่รบเร้าไม่แตะต้อง ความรักอันมุทะลุและความลุ่มหลงอันเร่าร้อนเหล่านั้นเพียงงอกงามขึ้นบนแผ่นดินแห่งวัยเยาว์ในวัยเด็กเขาเองก็เคยหวังว่าจะมีคนเคียงข้างตนร่ำสุราใต้แสงจันทร์ด้วยกันแต่เขารอคอยมาตลอด คนที่รอคอยก็ไม่เคยปรากฏตัวใช้ชีวิตผ่านไปวันแล้ววันเล่าชื่อเสียงและตำแหน่งในโลกบำเพ็ญเพียรของเขาสูงขึ้นเรื่อยๆผู้คนล้วนยกย่องนับถือว่ากันว่าเขาผิดมนุษย์มนาต่อมาเขาจึงยอมรับการยกย่องนับถือและความผิดมนุษย์มนาเช่นนี้เขาเหมือนหลบอยู่ในรังไหมแรมปีพันผ่านพ่นใยไหมรอบตัวเองแรกเริ่มเขายังพอเห็นแสงสว่างที่แทรกผ่านรังไหมเข้ามาจากภายนอกได้ทว่าปีแล้วปีเล่าใยไหมชั้นแล้วชั้นเล่ารังไหมหนาขึ้นเรื่อยๆเขามองไม่เห็นแสงสว่างอีกต่อไปในรังไหมมีเพียงตัวเขากับความมืดมน เขาไม่เชื่อในความรักไม่เชื่อในชะตาลิขิตไม่เชื่อในบุพเพสันนิวาสไม่เชื่อในวาสนายิ่งไม่อยากแสวงหาอะไรหากเขาผ่านความยากลำบากทั้งมวลกัดรังไหมได้หุ้มรอบตัวออกมาอย่างสะบักสะบอมทว่าด้านนอกไม่ผู้ใดรอเขาอยู่เขาควรทำเช่นไรแม้เขาจะชมชอบโมรานแต่คนผู้นี้เยาว์วัยเหลือเกินห่างไกลเหลือเกินทั้งร้อนแรงเหลือเกินชูวันหนิงไม่อยากเข้าใกล้กลัวว่าสักวันหนึ่งจะถูกเปลวไฟเช่นนี้แผดเผาจนเป็นเถ้าถ่านฉะนั้นทางถอยที่เขาเดินได้ทั้งหมดเขาล้วนถอยหมดแล้ว เขาไม่รู้ว่าตนทำอะไรผิดถึงขั้นยังเหลือความฝันลมๆแรงๆแต่แล้วต้องถูกน้ำฝนหนาวเหน็บที่เพียงพอจะปกคลุมทั่วฟ้าชะหายไป อาจารย์รีบดูทางนั้นเสียงอุทานเสียเหมืองเรียกสติชูวันนิ้งกลับมาเขามองไปตามเสียง เห็นเพียงเหล็กล้อมเหลวร้อนอุในสระล้อมอาวุธม้วนตลบขึ้นมาอีกครั้งท่ามกลางเปลวเพลิงหอมรอบ วิญญาณต้นเหลียวบรรพการพุ่งมาอีกครั้งว่าดวงตาทั้งสองเหลือกขาวเห็นชัดว่าอยู่ในสภาวะสูญเสียสัมปชัญญะสองมือถือกระบี่ล้ำค่าเปล่งประกายสีเงินของโกศลช่างกงชูวันหนิงรีบบอกว่าวิ่งเร็วเข้าไม่ต่อเขาเอ่ยซ้ำเป็นครั้งที่สอนศิษย์ทั้งสาม รีบพุ่งไปทางยังทางออกทันทีวิญญาณต้นเหลียวถูกควบคุมแหงนหน้ากู่ร้องตรวนทั่วร่างสั่นจนเสียงดังเกร่งเกร่งไม่มีใครพูดอะไรแต่ในหูทั้งสี่ล้วนเสียงหนึ่งพร้อมกันขวางพวกเขาไว้อย่าให้หนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว สิเมืองหน้าเผือดสีมีคนพูดอยู่ในหูข้าชูวันหนิงกล่าวว่าไม่ต้องสนใจเป็นเคล็ดลวงใจของใจสิ้นเหลียววิ่งอย่างเดียวเขากล่าวเช่นนี้คนอื่นจึงนึกขึ้นได้ขณะใจสิ้นเหลียวยังมีสติครบถ้วนเคยเตือนพวกเขาที่เรียกว่าเคล็ดลวงใจก็คือใช้ความละโมบในใจคนเป็นเหยื่อล่อทำให้พวกเขาเข่นฆ่ากันเองดั่งคาดเสียงหูชูวันหนิงส่งเสียงฟ้อพ่อชูวันหนิงเจ้าไม่เหนื่อยหรือปรมาจารย์แห่งยุค วันเยี่ยอีเหิงบุคคลเช่นนี้กลับได้แอบรักศิษย์ของตนเองเจ้าทุ่มเทให้เขามากมายเขากลับไม่รู้ดีชั่วไม่เห็นเจ้าในสายตาชอบเพียงศิษย์พี่ผู้น่ารักอ่อนโยนผู้นั้นเจ้านี้ช่างน่าเวทนานัก ชูวันหญิงหน้าสีหน้าซีดเสียไม่สนใจเสียงรบกวนในหูพุ่งกายไปที่ทางออก มาหาข้าหยิบกระบี่บรรพชนนี้ขึ้นมาแล้วสังหารสือเมยเสียเท่านี้ก็จะมีใครขวางระหว่างพวกเจ้าแล้วมาหาข้าข้าช่วยเจ้าสมปรารถนาทำให้ผู้ที่เจ้าชอบหลงรักเจ้ามาหาข้าสิ ชูวันนิ้งเอ่ยเสียงเกรี้ยวต่ำช้าชนิดยังไม่ใส่หัวไปอีกคนอื่นต่างอยู่เสียงนั้นเสนอเงื่อนไขแตกต่างกันไปฝีเท้าของพวกเขาแม้ชะลอลงแต่ยังคงต้านทานการล่อลวงได้ยิ่งพวกเขาวิ่งไกลออกไปเจยซินหลิวยิ่งคล้ายบ้าคลั่ง เสียงในหัวยิ่งกรีดครวญจนแทบผิดเพี้ยนคิดให้ดีออกจากประตูนี้ไปก็จะไม่มีโอกาสอีกแล้วเสียงในหูทุกคนไม่เหมือนกันตะโกนด้วยเสียงโหยหวนอ้าจูมานิ่งจูมานิ่งเจ้าจะโดดเดี่ยวไว้ชั่วชีวิตจริงหรือ โม่ไว้อีโม่ไว้อีบนโลกนี้มีเพียงข้าที่รู้ว่าโอสถคืนชีพอยู่ที่ใดมาหาข้าสิข้าจะบอกเจ้าสื่อหมิงจริงข้ารู้ความปรารถนาส่วนลึกในเจ้าใจเจ้าไม่เพียงข้าจะช่วยเจ้าได้เสี่ยจือหมิงเสี่ยจือเหมิงเทพศาสตราจารย์เจ้าเรียกเป็นของปลอมศาสตร์จริงเฉิงคือเทพศาสตราที่โกศลช่างกงสร้างเพียงหนึ่งเดียวแล้วเจ้ากลับมากระบี่บรรพชนเล่มนี้จะเป็นของเจ้าเจ้าต้องการเทพศาสตราเลิศภพมิใช่หรือเจ้าคือบุตรรักของสวรรค์มิใช่หรือไม่มีเทพศาสตราเจ้าจะมีวันเหนือกว่าผู้อื่นได้มาหาข้า เสี่ยเหมิงโมรานพันพบว่าญาติผู้น้องซึ่งวิ่งอยู่ข้างๆตนหายไปแล้วหันกลับไปเห็นฝีเท้าเสี่ยเหมิงชะลอลงเรื่อยๆสุดท้ายก็หยุดหันไปมองกระบี่ประกายฟ้าที่ลอยผุบผุบโผล่อยู่ในสระล้อมอาวุธโมรานหนาวสถานในใจคารุเสี่ยเหมิงปักใจกระเทพสตาล้ำลึกเพียงใดหลังจากเด็กหนุ่มผู้นี้รู้ว่าอาวุธตนได้มาคือของปลอมคงผิดหวังอย่างยิ่งใจสินหลิวนำกระบี่บรรพชนมาล่อลวงเขาประเสริฐนักเสี่ยเหมิงอย่าเชื่อเขาอย่าไป ซือเมยก็ร้องตะโกนเมื่อประมุขน้อยรีบไปเถอะเราใกล้จะถึงทางออกอยู่แล้ว เสี่ยเหมิงหันมามองพวกเขาในแววตาเลื่อนลอยเสียงที่ดังก้องในหูกลับยิ่งลวงใจกว่าเดิม พวกเขาริษยาเจ้าไม่อยากให้เจ้าได้เทพสัตราเจ้าลองคิดดูเมื่อเว่ยอีได้เทพสัตราของเขาแล้วเขาหวังให้เจ้าไม่ได้อะไรเลยเจ้าทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันหากเจ้าสู้เขาไม่ได้ตำแหน่งประมุขแห่งยอดเขาสื่อเชิงย่อมตกเป็นของเขาเสี่ยเหมิงพึมพำตวาดว่าหุบปากโมรานอยู่เบื้องหน้าคล้ายตะโกนใส่เขาด้วยความร้อนรนทว่าเขาไม่ยินไม่ชัดเลยเพียงกุมศีรษะพูดซ้ำไปมาหุบปากเจ้าหุบปากเลยเสี่ยจือหมิงครั้งเทพสาตราไม่มีอาวุธเหมาะสมกับเจ้าแต่แรกแล้วหากเจ้าพลาดกระบี่บรรพชนไป ภายหน้าได้แต่ยอมจำนนต่อเมื่อเวยอีเมื่อถึงตอนนั้นเขาจะเป็นประมุขของเจ้าจะต้องคุกเข่าเบื้องหน้าเขารับคำสั่งจากเขาเจ้าลองคิดดูสังหารเขาก็ไม่เป็นปัญหานับแต่โบราณพี่น้องขัดแย้งมีอยู่ไม่น้อยทั้งเขายังเป็นญาติผู้พี่ของเจ้ายังมัวลังเลอะไรมานี่สิข้าจะมอบกระบี่ให้เจ้าเสี่ยเหมิงประมุขน้อยเสี่ยเหมิงพลันหยุดดิ้นรนเขาลืมตาขึ้นในตาแดงก่ำมหาข้า มาหาข้าสิเจ้าคือบุตรรักของสวรรค์เหมาะที่จะเป็นเจ้าแห่งสัมภาวุธชูวานหนิงเสียงเกลียวเสี่ยเหมิงมานี่สิมีเพียงเจ้าเป็นประมุขแห่งยอดเขาสื่อเชิงโลกบำเพ็ญเพียรระดับร่างจึงจะสงบสุขสันติเจ้าลองนึกถึงผู้คนทุกข์ยากเหล่านั้น นึกถึงการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมที่พวกเจ้าได้รับเสี่ยจือหมิงให้ข้าช่วยเจ้าเสี่ยเหมิงมาถึงข้างสะล้อมอาวุธเดือดพล่านโดยไม่รู้ตัววิญญาณของจินใจสิ้นเลี้ยวถือกระบี่บรรพชนโกศลช่างคงลูกตาเหลือกขาวกระจายด้วยริ้วเส้นเลือดดีมากเจ้านำกระบี่นี้ไปขวางพวกเขาเอาไว้ฆ่าให้เรียบ เสี่ยเหมิงยื่นมือออกไปช้าๆรับกระบี่ล้ำค่าประกายฟ้ามาอย่างสั่นเทาสังหารพวกเขาสังหารโม่เวอีเร็วสิอ้อ จู่ๆเสี่ยเหมิงชักกระบี่ยาออกจากฝักกวัดแกว่งคมกระบี่เจิดจ้าจากนั้นพลันตวัดมือแทงออกไปประกายกระวิญญาณที่ไหลเวียนในกระบี่บรรพชนสะท้อนรูปโฉมหล่อเหลาของบุตรรักของสวรรค์จนเจิดจ้าท่ามกลางประกายกระบี่ในดวงตาเขาไร้สีเลือดแผ่กระจายแต่กลับกระจ่างใสกว่ายามปกติกระบี่นั้นไม่ได้แทงไปที่โมรานแต่กลับพุ่งตรงมายังร่างจริงของใจสินเหลียวทะลุช่องอกพลันนั้นเองฟ้าดินสั่นสะเทือนต้นเลี้ยวบรรพการไหวเอ็น เคล็ดดูลวงใจแตกสลายครางเทพศาสตราถล่มทลายเสี่ยเหมิงหอบหายใจอย่างหนักหน่วงเขาใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดสลัดหลุดจากการล่อลวงเขาจ้องใจซินเหลียวบนใบหน้าอ่อนเยาว์เต็มไปด้วยความดึงดันและความบริสุทธิ์ไร้มลทินของวัยเยาว์ในแววตาลุกร้อนนั้นเขามองเห็นความหยิ่งผยองและความไร้เดียงสาได้อย่างชัดเจนนี่ที่เรียกว่าบุตรพญาหงส์น้อยเลยเพียงเพราะแตกฉานในวิชายุทธเจ้าอย่าได้คิดล่อลวงข้าและอย่าคิดทำร้ายคนอื่นอีกเสี่ยเหมิงหอบหายใจกล่าวจนจบพลันดึงกระบี่ยาวออกใจซินหลิวระเบิดโลหิตขาวคุ้งทันทีชั่วขณะที่กำลังจะตายสติกลับคืนรังสีอหิตบนร่างพันสลายเขากุมหน้าอกฝืนประคองร่างที่งนเงียนเจนล้มเงยหน้าขึ้นอ้าปากแม้ไร้เสียงและรูปปากชัดเจนจนจำแนกได้ ขอบขอบคุณท่านที่ที่ที่ขัดขวางข้า ร่างเดิมของใจซินหลิวก็คือวิญญาณบรรพกาลมีพลังเทียบเคียงกับอานุภาพของกระบี่บรรพชนเมื่อปะทะกันจึงบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายกระบี่บรรพชนในมือเสี่ยเหมิงพลันศูนย์ประกายวิญญาณเช่นกันดับมืดสิ้นรัศมีในทันใด ในขณะเดียวกันวิญญาณต้นหลิวบรรพกาลหมื่นปีก็แตกสลายชั่วขณะนั้นประกายนับหมื่นกระจายเข้าไปในคลื่นน้ำดุจหิ่งห้อยบินว่อนรอบกลุ่มคนสุดท้ายประกายสีทองสดใสก็ค่อยๆจางหายไปซือเมยร้องว่าประมุขน้อยเร็วเข้าเถอะที่นี่จะถล่มแล้วฟื้นผืนดินสั่นสะเทือนไม่อาจรั้งอยู่นาน เสมิงหันกลับไปมองดูครังเทพศาสตราเป็นครั้งสุดท้ายเสียงดังเคร่งก็ทิ้งกระบี่บรรพชนที่ชำรุดแล้วจากไปหลังเบื้องหลังเขาอิฐหินดินทรายพังทลายดังหิมะถล่ม จบตอนครับขอบคุณครับ